สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะนำน้องๆสองคนนะคะ มาพูดเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์ต่อตัวเองห่างไกลจากยาเสพติดเอาวันนี้เรียนวิชาอะไรลูก
วิชาการงาน
ใครอะเฮ้ย
เอา อ่าอ่าอ่า
อะไรหน้าที่พลเมือง
หาวิชามาหาวิชามาให้ได้อ่ะขึ้นมาขึ้นมาหาวิชามานะเอาวิชาอะไร
หน้าที่พลเมืองค่ะ
โอเคครูผู้สอนชื่ออะไรคะ
อาจารย์สวรักษ์
เออเลิกลักอ่ะ
อาจารย์สอบอะไร
อ่าโอเค ทีนี้นะคะอ่ายาเสพติดที่หนูรู้จักมีอะไรบ้าง
ยาม้า
อ่าโอเค
ยาไอ
อ่า อะไรอีกคะ
ยาบ้า
อะไรอีกคะ
จำไม่ได้ค่ะ
เอาไม่ไม่ไม่คิดจะตอบอะไรเขาเลยเหรออะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ยาเสพติดอะ อะไรลูก
แล้วก็
มันพูดไปหมด
<laughs> ยังมีเราพูดตามเพื่อนก็ได้เอ้า
แล้วก็แล้วก็
อย่าบ้าอย่าอายค่ะ
เออเออเออได้มีส่วนร่วมโอเคปะ
แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นผงๆอะ
ก็ผงนั่นแหละ <laughs> แค่อะไรนะขาวขาวผงขาว
นั่นแหละค่ะ
<laughs> อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะ
ก็ผงขาวกับยาไอซ์อะไรพวกเนี้ยโอเคโอเคอ่ะแล้วยาเสพติดถ้าเกิดว่าเอาไปไว้ในร่างกายของเราอะเอาเราใช้เราเสพอะจะมีผลยังไงกับเราบ้าง
เป็นบ้า
อันตรายค่ะแล้วก็
เป็นบ้าอันตราย อืม
บ้าค่ะ แล้วก็สติไม่ดี
บ้าด้วย
แล้วก็อันตรายค่ะ
อือฮึ อ่ะโอเครู้เรื่อง ทีนี้ถ้าเกิดเราเจอเพื่อนของเราที่เขาเสพเราจะบอกเพื่อนว่าไง
ก็บอกเพื่อนไม่ให้เสพ
ไม่ให้เสพเนาะอย่างเงี้ยแล้วเราเสพปะ
ไม่เสพค่ะ
ไม่เสพค่ะ
ดูหุ่นขนาดเรานี่ต้องเสพปะถึงขั้นไหม
ไม่เสพแล้ว
ไม่เสพไม่เสพแล้วค่ะเอ๊ะยังไงวะ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับวันนี้พวกเราต้องเชิญชวนแล้วก็แนะนำให้ทุกคนเป็นไงคะเสพหรือไม่เสพ
ไม่เสพ
ไม่เสพ
ไม่เสพอะไร
ไม่เสพยาเสพ
ไม่เสพยาเสพติด
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ